อีสามโล
อ่า
เขาวง แปดสิบแปด
จากจุดนี้ไปบ่คำชะอีเขาวง อืมเลี้ยวของเฮาบัดนี้เฮาจะเลี้ยวขวาเด้ ตรงไปซะก่อนมั้งเอาเอาเดี๋ยวไปนำทางซะก่อน
เจอก่อนเนาะ
จ้ะเอามันเลี้ยวไปได้แล้วเห็นเนาะโรงเรียนเดี๋ยวเลี้ยวไปก็ได้ อ๋อ เขาก็สิไปเขาวงว่ะ
เลี้ยวขวานี่ขวา ข้างด้วยกัน
ไป
เลี้ยวขวา
เออนี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปสองหนึ่งศูนย์สี่มึงไปแล้วนะ ไม่อยากมั่นใจกับเพิ่นปานใดเด้อผู้ใดขับรถนี่
ไอ้ดงหลวงนี่เหรอ
คือจะเป็น
ว่าดงหลวง
มันเข้าไปสอง
ขับต่อไปอีกเก้ากิโลเมตร
สองสองแปดเจ็ดแบบนี้ อีกเก้ากิโลนะคะ อันนี้ก็เป็น
อำเภอดงอำเภอดงหลวงนี่เลย
หมู่บ้าน นะคะเป็นหมู่บ้านทางแคบๆจะเป็นบ้านหยังเนาะบ่ว่าบ่ทันเสือหมู่พวกบ่ได้อ่านบ่ได้อ่านป้าย
ดงหลวงดงหลวง
บ่เคยเคยมาแต่โดนกับคุณตาตอนสมัยพ่อมีชีวิตอยู่นะเพิ่นพามา เลยจื่อเส้นทางบ่ได้
อำเภอดงหลวงนี่เหรอ
นะคะจื่อเส้นทางบ่ได้ก็เลยลองมาเบิ่งบ่มันสิใกล้กว่ากันเป็นโอ้สิบ ยี่สิบโลพุ่นเลยค่ะ จะเข้าทางภูจะก่อทางผาน้ำย่อยอ่าเดี๋ยวดูก่อนเด้อคุณครูขออ่านป้ายก่อนว่า
นี่ ดงหลวงดงหลวง
อ่าอำเภอดงหลวงนะคะ ดงหลวงนี่ของมุกดาหาร แต่ว่าสกลนครก็มีดงหลวงคือกันแต่เป็นบ้านดงหลวงนะคะใกล้ๆกันนี่แหละเพราะว่าอยู่เทิงภูนำกันโอ้กะ อำเภอน้อยๆเนาะบ่ได้ใหญ่ปานใดค่ะก็ถือว่าเจริญของเพิ่นเนี่ยตะกี้มากก็ทางบ่ได้กว้างปานนี้ อ่าเดินทางต่อไปตามเส้นทางนะคะกว่าจะถึงบ้าน บ่มี มันเป็นเทิงภูคือกันเนาะเขาวงเขาพวกอย่างนี้ก็เป็นเทิงภู นะคะ อ้าวเดินทางเด้อฝากชีวิตไว้กับโซเฟอร์เพิ่นนี่ล่ะป้ายยางก็หลายหลายเนาะ เอ้า เห็นมานะเติบโตขึ้นมาแล้วนี่ดีใจนำเพิ่นอยู่บ่ล่ะเอามุกวรพงษ์แต่ใบตะกี้ก็บ่ได้ศึกษากับน้องเนาะ
เออดีใจน้ำโย
ว่าคุมื้อนี้มาเห็นน้องนุ่งเป็นแบบนั้นแบบนี้
พัฒนาการขึ้นไปแล้วก็มีนั่นมีนี่ก็ เติบโตขึ้นตามลำดับแล้วก็พัฒนาฝีมือขึ้นไปอีกเนาะแล้วก็เรื่อง
อืม
เรื่องก็ความเป็นอยู่เนาะความชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นแล้วก็พอไม่ดีแต่น้องไหนครอบครัวน้องก็ดีขึ้นเลย
ดีขึ้น แม่นๆครอบครัวน้องก็ดีขึ้น
เพราะว่าเป็นน้องเป็นเป็นเสาหลักของครอบครัวเด้
อืมเป็นเสาหลักของครอบครัวนั่นแหล้ว
นั่นนั่น เออก็ถือว่า
หลายหลายคนเพิ่นอาจจะได้ยินข่าวว่าโอ๊ยบักหลาอัน มีพ่อแม่ เอฟ ซี ฮักหอมได้นั่นได้นี่เด้อันนี้คือจังใดเนี่ยบางคนเพิ่นก็อาจสิมองเนาะในแง่ดีคุณครูก็ดีใจได้มีคนเอาให้ของอย่างคุณครูแม่เหมียวนี่แม่ดงแม่เดือนแม่ม่อนลี่แม่ท่อง
อันนี้เป็นความมักความแพงของที่ต่างประเทศ
อยู่ทาง ต่างประเทศส่งข้าวส่งของส่งเงินบ่ได้มาให้คุณครู
เออส่งมากเขาจะว่าอยากเห็นให้ใส่ว่าอยากให้ใส่
ครูแม่เหมียวอันปกติสะพายยามเนาะมือหนึงอะสะพายกระเป๋า
ก็ต้อง เออ
งามๆหิ้วกระเป๋างามไปเขาเลยถามป้าคุณครูแมวเหมียวก็ได้กระเป๋างามแต่ป้าก็เลยว่ากระเป๋ามาจากเมืองนอกคุณเด้อว่าสันเมืองญี่ปุ่นเมืองเจแปนอันนี้จากหันอันนี้จากนี่
เออ
เครื่องประดับประดับมาจากอังกฤษอเมริกาเพราะว่าเฮาก็ได้อ้างเพิ่นต้องใส่ให้เพิ่นเบิ่งได้
ต้องใส่เบิ่ง
ได้มาแล้วต้องใส่เบิ่งแพงปานใด ก็ต้องได้ใส่เด้บางคนบ่สิว่าโอ้ยเวอร์แท้เวอร์แท้มันบ่แม่นเพิ่นให้มาเฮาต้อง เฮาต้องใส่อ่ะ คันเฮาบ่ใส่นี่
เขาให้เขาเขาให้มาใส่ไหมให้
เออคันบ่ใส่นี่เพิ่นสิเสียใจเด้
มาใส่ เสียใจล่ะซื้อมาผัดเก็บไว้มันเดี๋ยวเสื่อมสภาพได้ครับมาใส่
อืม เอาครูแม่เหมียวได้ขนมมา
มันต้องใส่งาน
เห็นบ่ยอมกิน
อืม
ของแม่เดือนส่งมาก็ยอมกินญาติมันเบิดอีสงอีสานก็ได้กินแม่แม่ก็แม่พรมาก็ได้กินลูกเต้าก็ได้กิน
คนละคำสองคำ
ยายเออก็ขอว่ามันเป็นของของดีของสำคัญเพิ่นส่งมา มีโอกาสได้ ให้คนอื่นกินชิมน้ำก็ถือว่า แบ่งปันไปเห็นบอกแม่ทงแม่ท่องส่ง หยังก็บักท่านมาให้ก็ส่งไปฮอดกรุงเทพฯพุ่นมันหลายหลาย
แม่น
แม่บุญแม่มันนี่ส่งหมักม่วงส่งแกปิมากก็เนาะแม่นบ่แบ่งปันแม่อ่อน ส่งหยังก็ สายสายไหม โรตีสายไหมมากกับผู้มุกประพงก็ได้เอาเมื่อพวกผู้นี้ก็ได้เอาเมื่อแบ่งปันกันไป เพราะฉะนั้นบ่ต้องแปลกใจเด้อว่าน้องมะนะได้ใส่เสื้อผ้าแพงๆได้ใส่ของแบรนด์เนมกระเป๋าดีๆเพราะว่าแม่ฮักเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นอยากให้เออเพิ่นอยากให้เฮาก็ต้อง
ส่งให้ก็ส่งให้
เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นล่ะบ่ต้องไปคิดหยังหลาย ครูก็อิจฉาอยู่จริงๆครูครูก็อยากได้อยู่มันหักเพลงได้เนาะเทื่อก็ได้เพิ่นบ่ได้แพง
เออเขาไม่ได้
เพิ่นบ่ได้แพงเท่าน้อง <laughs> ครูก็สิว่าซั่นแหล้ว
กูต้องไปหัดร้องเพลงใหม่
เอ้าต้องหัดไปฮ้องเพลงเพลงใดซั่นคันครูฮ้องม่วนน้องสิตกงานได้ เอฟ ซี เพิ่นสิอันใดคุณครูนี่คุณครูสิบ่หวงตูเลยครูสิให้กอดให้หอมเพิ่นบ่กอดบ่หอมครูสิหอมบ่โลดแหล้วแม่นบ่ล่ะเออเห็นบ่ เฮาก็ต้องเฮ็ดจังซั่นได้ เอฟ ซี ศิลปินต่างๆเพิ่นก็สิได้ฮักแพงปาดผู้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  พุ่นพุ่นมันเป็นมันเป็นเงาฟ้าเนาะภูเขาสร้างกับภูพานด้วยกัน เทือกเขาภูพานนะคะ สร้างโคดโค้งในจักน้อยเพราะเป็นภูเนาะเป็นภูเขา อายุเทิงภูไผบ่เคยเห็นงัวเห็นหยังก็เอาให้เบิ่งซะท่านอยู่บ่ล่ะนี่ เห็นงัวเห็นหยัง โอ้ buffalo ก็มีเด้อควายก็มีนะคะ ต้องต้องเอาให้เบิ่งได้ไอ้มุก บางที่
ต่างประเทศเขาก็รู้จัก
พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศนี่
บ่เคยเห็น
เพิ่นขึ้นฮอดบ้านเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นเคยเห็นอยู่แต่ว่าหมายความว่าเพิ่นไปอยู่ดุนอยู่นาน
ช่วงนี้ช่วงนี้มันบ่ได้เห็นนะ
เออแน่ๆใหญ่กว่าลานมันบ่มีเด้อลานมันค่ะนี่ลานมันหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะทางมุกดาหารเขาเจ้าสิปลูกเป็นรับซื้อมันเนาะเป็นโรงน้ำตาลนะคะคุณครูแม่เหมียว
อือ หลายหลายเลย
บรรยากาศบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
มีอำเภออำเภอดงหลวงตัวหนึ่ง
ค่ะดงหลวงอันนี้คือตำบลหนองแคนน่ะล่ะค่ะ ไอ้ต้องบอกเอาไว้ไว้ชัดเจนเลยอำเภอดงหลวงนี่เป็นจังหวัดมุกดาหาร
เก็บปัญหา
บ้านดงหลวงก็มีอยู่จังหวัดสกลนครใกล้ๆกันนี่แหละ
เออ
เออ เขาไปทางโอ้มันอาจจะรถเร็วเนาะข้างๆเอาทางขนาดดีกว่า ต้องบอกให้ถึง
ป่ายางก็สวยงามเนาะสวนยางสวยงาม
ค่ะว่าอย่า อย่าไล่หูไล่ตาเดิมเอาเมื่อบานนำเมื่อยโสธรกับไปยังกองมือขี่เขาโอ้ยหรือว่าพ่อพ่อแม่สิฟังหลายๆคนอาจจะหูจักแล้ว
ไปงานขาวดำของทั้งครอบครัวนี่ล่ะ
เออเป็น
น้าน้าสาวเนาะน้องแม่เนาะ
น้าสาวเนาะอายุจักปี
เพิ่นเสียชีวิต น่าจะว่าแปดสิบ
อะยะอ่าบ่แม่นน่าจะได้เพิ่นอายุแปดสิบปี
อืม
ยังไปยังยังตอบได้เพราะว่าเพิ่นเป็นเนาะเป็นเพื่อนรัก
ของแม่
ของคุณยายแม่ของคุณครูแม่เหมียวเพื่อนรักกันบ้านใกล้กัน ไปไส ไปนำกันตลอดเลย นะคะ ทุกมื้อนี่ก็ยังสนิทกันเพิ่นน่ะคิดฮอดเพิ่นป่วยเพิ่นก็ ไปมาบ่ได้เนาะ
อืม
ก็สั่งความแต่งความเอาดอกเงินเอาดอกไม้ฝากมาให้ให้บ่ได้ ฮู้จักกันละเด้อกับเพื่อนเพิ่นฮักแพงกันคักคักเพิ่นบอกว่าเพื่อนคนนี้น่ะไม่เคยนินทาใครเลยบ่เคยให้กันแม้แต่ครั้งเดียวฮักกันหลายแพงกันหลาย
มันจะย่องกันชื่นชมกัน
มีแต่ย่องกันชื่นชมกัน เล่นนำกันตั้งแต่น้อยไปเบิ่งหนังนำกันสามมื้อสามคืนก็ไปนำกัน
คุ้มเดียวกันเนาะ
บัดหานย่างไปส่งกันแม่อินไปส่งกลางทางแม่ใสเพิ่นก็อยู่กลางทางเอาหลังชนกัน
นับหนึ่งถึงสามเลย
หนึ่งสองสาม ไปกันว่าโอ้ยเนาะค่ะ
มันภาพออก
นึกภาพออกเพิ่นบอกให้ฟังล่ะพ่อเพิ่นบอกกันประจำมาเฮ็ดหมอลำเปิดพระมังกั้งน่ะนะหมอลำมันนะ โอละนอหมอลำเอ้ยน่ะอะไรเพิ่นก็เฮ็ดก็อยู่บ้านก็มาง่อยแต่อ่ะ กี่บ่ต่อบ่ต่อสองหมู่เพิ่นก็สนิทกันหลาย เพิ่นก็คิดฮอดกันเนาะยายก็ปวดหัวเครียดก็แม้ว่าส่วนหนึ่งอันนี้เด้
ส่วนหนึ่งที่ว่ายะยายใส่เพิ่นเพิ่น
เออ
เสียเพิ่นอันอันอ่าเพื่อนเพื่อนเพิ่นเสีย
เพื่อนสนิทเพิ่นเนาะเพื่อนสนิทเพิ่นโอ
เพิ่นเสียมันเลยเครี้ยด
ยผู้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  ผู้เขาผู้เขาพี่น้องเอ้ยงามงามคุณครูอยากให้เบิ่งทางไปเมื่อบานของคุณครู
เส้นทางหนึ่ง
เออได้ชมวิวแต่เก่าเฮาเมื่อเส้นทางใหญ่ครับวืนวืนวืนไปเนาะอันนี้บัด เทิงภูเนาะอันนี้บัดเป็นภูเขา
สะพานหน่อย
คัก คัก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 งามงามงามตะกี้ก็มากับตาบ่จื้อนายบ่เฮาบ่เฮากับ
อืม
บ่ได้เบิ่งปานนี้แต่บ่ได้มากับเพิ่นดูเพิ่นมากันอีกมากับยายเพิ่นสิมาทางลัดนี่ค่อยไปเพิ่นว่าจังบ่มีรถ เพิ่นว่าซั่นเนาะ เออสะพานลงน้ำนี่ก็หลายโอ้ค่ะ เทื่อหน้าเฮาก็ มันหาทำเวลาบ่ได้หลายปานใดเนาะ ต่อไปเฮา
ไม่นับใจหมดเลย
อืมคลองน้ำสะพานใหญ่ๆแม่น้ำใหญ่เติบอยู่มันหาบ่มีน้ำ สิผ่านผาน้ำย่อยเส้นนี้นะผ่านภูเจ้าก่อ
อ๋อ
ค่ะ ผ่านข้างล่างนะบ่ได้ผ่านข้างบนนะเส้นทางนะ นี่เด้ภูเขาคือกระโดดพี่น้องเอ้ยเนาะเทิงภู ป่ายางก็เจ้าก็งาม ทางนี้ก็ภูคือกัน ทางพี่ก็ภู เจ้าก็เตรียมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นน่ะมันเพิ่นแล้งเนาะ
อ่า
แต่ว่าต้นไม้กำลังเขียวชอุ่มแสดงว่าเขาฝนฝนดีอยู่ทางนี้นะเขียวชอุ่มมาก
แบบมีฝนเมียนมีอะไร
ขึ้นป่าขึ้นดงเป็นภูขึ้นไป รถก็บ่หลายอย่าฟ้าวแซงเด้อมันบ่ถึงทึบนะ ใจเย็นใจเย็นเราบ่เคยทางอย่าทางมันบ่ดี อีกสามร้อยเมตร อ่างเก็บน้ำห้วยไร่สองกิโลโอ้ก็บ่ได้แวะแล้วฟ้าวมื้อนี้ รถก็สวนอยู่ค่ะทางทึบห้ามแซงเพราะว่าเราบ่เห็นวิสัยทัศน์ ขับรถต้องใจเย็นๆปลอดภัยไว้ก่อน ทางตรงนี่แซงเป็นแซงเลยคุณตู้นี่ นี่ห้ามแซงนะคะมันสิมีรถมาเรื่อยๆเพราะว่า มีรถหนักรถช้า นี่อ่างเก็บน้ำเราบ่ได้เข้าไปดอก บ้านเขาเจ้าถึงมีอั่นเฮ็ดเฮ็ดนาได้สองเทื่อสามเทื่อก็เขามีอ่างเก็บน้ำสกลนครนี่โชคดีโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่โอ้เป็น หลายๆโครงการที่ลงมานี่พวกอ่างเก็บน้ำทั้งเบิดนี่แม่นของเพิ่นหมดเลยเดะอ่างเก็บน้ำบ้างเขื่อนบ้างเพิ่นเปิดให้เราแซงนะ
เป็นทางรัฐสร้าง
อันนี้คุมไฟป่าภูศรีธา
มันเป็นโน่นมันเป็นทาง
อืมอ่ะมันเส้นทึบบ่ไปเส้นทึบบ่ไป เพิ่นส่งไฟให้เราอยู่ทางซ้ายแต่ว่าเราบ่กล้าเนาะเราบ่กล้าเรา
อ๋อ อาเซน
ตามกฎจราจรเนาะ
ถ้ามันโผล่ขึ้นไปโผล่ขึ้นตั้งสูงดินี่มันสิโผล่ขึ้นไปมันสิจ่ายเอเนี่ยมันไป มันเป็นทางเป็นโน่นไปเลย
ห้วยกกดูว่าซั่น เราก็อ่านไปไปเรื่อยๆเพราะว่าเราบ่เคยรู้จักบ่ทันเคยไป
บ่ได้ขึ้นทางบ่ได้ขึ้นทาง
มันเป็นเส้นทึบเราก็บ่อยากแซงเดะ
ไปเยอะ บ่ได้
เราบ่ได้ฟ้าวหยังดอกไปเรื่อยๆนี่ล่ะ เสียงจักจั่นเรไรเขาเจ้าก็มาหานั่นหานี่เต็มอยู่แถวนี้ล่ะ
ไม่ได้
จ้าแซงได้แซงได้อุ้ยแม่ต้องตามกฎจราจรในเส้นปงเส้นปะจั่งแซงเพราะว่าเราสิมองเห็นธงได้ชัดเจนเนาะ
ภูเขาต้องใส่มือ
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่มันหักเร็วสายยากภูเขา โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกัน หลายๆคนคิดฮอดบ้านฮอดช่องมันก็เห็นบรรยากาศเดิมๆ
งามบ้าน
นะคะบรรยากาศเดิมๆจะไป โนนตูมทางนี้สามสิบกว่าโล เดี๋ยวเราก็ต้องตรง ผ่านหันเดียวนี่เดี๋ยว จี พี เอส ก็สิบอกเนาะ อ้าวเดี๋ยว ไปเรื่อยๆสักก่อนคุณผู้เหมียวขอพักไว้ก่อน เดี๋ยวจะเบิ่งเส้นทางต่อไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวขึ้นไปเอาครับรถดีๆเด้อมุกรพงษ์
อ่า
อ่าเดี๋ยวเจอกันอีกที่จ้า